พามาเบิ่งของป่าครับนี่ แมวน้อยสามตัวของไผบุหลงมา เป็นตาฮักอยู่ครับนี่สีขาว ไผเป็นเจ้าของไผฮู้โตว่าเป็นเจ้าของติดต่อมารับได้เด้อครับเด้อ มารับได้เลยนี่ <laughs> ติดต่อที่ร้านวินเนอร์ครับบ้านน้ำคัง สงสัยหมาไล่ครับ ก็เลยแล่นขึ้นต้นยาง ต้นยางพารานี่ครับ สงสัยย้านหมาแฮง หมาแถวนี้มันมีหลายบ้านอยู่ หมาเห็นก็สิไล่นะครับ ก็เลยแล่นขึ้นไป พอวอแฟแว่ครับนั่น <laughs> แต่ว่าหมาก็สิเฮ็ดหยังมันบ่ได้หรอกครับ มันเร็วกว่าเนาะ แล้วมันก็มีต้นยางพาราหลาย ก็แล่นขึ้นเทิงต้นยางพารานะ ก็ถามว่าถืกกัดบ่ ก็บ่ได้ถืกกัดดอก แค่มันตกใจแล้วมันก็แล่นขึ้นเทิงต้นยางพารานะ ตาฮักครับ สามพี่น้อง แต่ว่าผมก็เอาอาหารมาให้กินอยู่ดอก บ่ทันลงมากินอยู่ ก็จั่งหนึ่งก็เป็นตาสิโตนเนาะ แต่ว่าจั่งหนึ่งก็เป็นวิถีชีวิตการเอาตัวรอดครับ ได้เกิดมาแล้วก็เอาตัวรอดกันไปนะครับ บ่ว่าคนหรือว่าสัตว์นะครับ เราดูแลเขาได้ก็ดูแลไปตามอัตภาพครับ เห็นก็หาข้าวหาน้ำให้กินครับ ส่วนเขาจะอยู่นี่หรือเขาจะไปก็แล้วแต่เขาอะนะครับ แต่ว่าอยู่หม่องนี้ก็มีหม่องให้หลบฝนหลบแดดอยู่ครับ มันมีลาน มีหลังคา มีอิหยังอยู่ข้างๆ นี่ก็หม่องเอาไว้เก็บอุปกรณ์ล่ะครับ ก็สามารถหลบหมาหลบหยังได้ มีอาหารให้ครับ เพราะว่าอยู่บ้านผมก็มีแมวคือกัน แมวสองตัวก็มีอาหาร แล้วก็แบ่งปันมาให้เหมียวๆ 3 ตัวนี่เพิ่นได้กินอยู่นะครับ โอเค ผมมาไลฟ์สดให้เบิ่งแค่นี้นะครับ อ้ายเรคคอร์ด สวัสดีครับ